สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พอร์ช and เพิร์ช Family ครับวันนี้เราจะพามาเที่ยวที่หมู่บ้านนานาชาติ เปรมปรีดีครับอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม เข้ามาครับก็จะเจอร้านอาหารแบบนี้เลยนะครับ คนเยอะแยะเลยวันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะครับผมวันอาทิตย์ ดูกับอาหารครับก็มีขนมปังมีอะไรมาเข้ามาข้างในก็จะมีสะพานนะครับผมสะพานให้เราเดินเล่นก่อน มีที่นั่ง ริมน้ำให้ด้วย มีม้าโยกด้วยนะครับต่อไปพี่พอเตอร์ก็จะพาไปขี่ม้าโยกกันนะครับผม ดูครับดู วันนี้เรามา4คนนะครับพ่อแม่ แล้วก็มีพอดกับเพิร์ด ต่อไปก็จะพาพี่พอเตอร์จะพาไปขี่ม้าโยกกันนะครับผม แม่บอกว่าระวังตกระวังตก บอกพี่พอเตอร์ให้ระวังนะครับ นี่ครับพี่พอเตอร์ครับพี่พอเตอร์กำลังขี่นี่ครับ พี่พอเตอร์มาขี่ม้าโยกกันแล้วเอาครับขี่แล้วขี่ไปครับขี่ไป โยกไปโยกไปโยกโยกโยก มองข้างหลังด้วยจะขี่ตัวไหนมาครับนี่ครับเข้ามาสู่ข้างในครับเป็นน้ำตกให้เรานั่งก็จะเป็นที่นั่งแล้วก็มีพี่นักวิ่งมานี่พี่นักวิ่งก็มาด้วยนะครับผม แล้วก็มีน้ำไหลโอ้โหเย็นมากครับเย็นมาก พระจันทร์แช่น้ำดีใจมากพระจันทร์ได้ลงน้ำวันนี้พระจันทร์ไม่ค่อยสบายนะครับมีไอเล็กน้อยแต่ก็เล่นน้ำไม่ได้เล่น ให้มันเปียกมากนะครับ นี่พระจันทร์เอาน้ำอยู่ดีๆก็ วิ่งไปไหนละ พระจันทร์ กินน้ำพี่ตันกินน้ำแม่บอกว่าอย่ากินอย่ากิน น้ำมันเข้าปากมันอันตรายน้ำมัน เป็นน้ำที่เขาสูบขึ้นมานะครับผม เย็นสบาย ต้องนั่งกันก่อนแล้วเรามาถึงเราก็ต้องนั่งพักผ่อนก่อนนะเพราะเรามาถึงเที่ยงพอดีครับ มาถึงเที่ยงพอดี นี่แม่มาแม่ไปสั่งกับข้าวเพิ่งมานะครับ นี่แม่มาแล้วแม่มาแล้ว มาถึงแม่ก็ล้างมือก่อน นี่แม่มาแล้ว นี่นะครับตอนนี้พี่พอตเตอร์ก็ดูเพื่อตั้นอยู่นะครับบอกว่าให้อยู่นิ่งๆก็ถ้าไม่อยากกลับบ้านนะครับพี่พอตเตอร์ บอกว่าพ่อตั้นนี่กำลังซนนะครับเป็นเด็กที่ซนมากนะพ่อตั้นนะ ต่อไปเราก็จะเข้าไปเล่นน้ำข้างในกันนะครับผม นี่ครับเข้ามาข้างในแล้วนะครับผมก็จะเป็น ประตูแบบนี้ทางขึ้นเป็นน้ำตกนะครับผม นี่ครับนี่ครับนี่พอตเตอร์เข้าไปละพ่อตั้นยังสนุกอยู่ข้างนอกอยู่ครับ ยังไม่เข้าไปเลยครับ มีสาวๆเยอะแยะเลยวันนี้ นี่ พอเตอร์วิ่งมาตามน้องแล้ว วิ่งมาตามน้องแล้วบอกให้น้องเข้าไปน้องก็เล่นอยู่ครับเตะน้ำใส่คนอื่นไปด้วยครับ พระตันเนี่ยสนุกอยู่เลยสงสัยพระตันเนี่ยเห็นสาวไม่ได้เลยพระตันเนี่ย เอาชอบเล่นกับสาวๆนะพระตันเนี่ย ตันเนี่ยเข้าไปข้างในแล้วครับ นี่เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วพอเตอร์กระโดดใจเลย นี่ครับนี่ดูขึ้นมาข้างบนบ้างครับดูน้ำตกข้างบนบ้าง โอ้โห โคตรสวยเลยครับมุมจากมุมนี้ ดูครับดูมีน้ำตกด้วยแรงโอ้โหนี่ท่อน้ำ พอเตอร์ดงดูวิวดูสไลเดอร์ดินด้วย ดูครับ พอตันก็อยากลงไปข้างล่างแล้วพอตันนี่ นี่ตันก็อยากวิ่งแล้ว ให้พ่อปล่อยมืออยากวิ่งแล้ว แต่กลัวลื่นนะพ่อปล่อยมือนะลูก นี่กระโดดกระโดดกระโดด กระโดดกระโดดกระโดดไปมา แล้ววิ่งละวิ่งละวิ่งละเตะน้ำละเตะน้ำละ เตะน้ำไปละ นี่พอเตอร์ยังไม่ลงมาเลย พอเตอร์ยังดูอยู่ข้างบนอยู่ นี่พอตันนะพอตันจะทำอะไรพอตันนะ นี่ จะเดินไปละจะเดินไปตามทางน้ำไหลละเดินไปเดินไปเดินไป นี่เดินไประวังลื่นนะลูก นี่นี่เดินไปเดินไป นี่เล่นสไลเดอร์แล้ว เดิน มันเตอร์ขึ้นไปอีกแล้ว นี่ขึ้นไปข้างบนแล้ว นี่ พอเตอร์ชอบตรงนี้ชอบตรงน้ำตกลงมาพอเตอร์จะลงไปข้างล่างละ จะลงไปแล้วพอตันจะไปได้ไหม พ่อจะจับนะพอตันนะเดี๋ยวตกนะลูกนะ นี่น้ำตกเอา นี่ต้องให้พ่อช่วยจับนะ ลงไปแล้วหนึ่งก้าว หนึ่งขั้นสองขั้นละลงไป ได้ลงไปข้างล่างโอ้โหสวยงามมากครับที่นี่ครับ หมู่บ้านนานาชาติเปรมปรีดีนะครับอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม นี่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 โอ้โหตะไคร่น้ำเต็มเลยระวังลื่นนะลูก โอ้โห นี่นี่ก็เจอมาเลย เจอมาเลยลูก พอตันเดินลงมาละ เดินลงมาเดินลงมาพ่อบอกให้พ่อตันไหนขึ้นมาข้างบนครับตรงนั้นเป็นน้ำลึกนะครับลูกระวังเกงเปียกนะลูกนะ นี่โอ้โหมีเพื่อนวิ่งลงมาเนี่ย นี่เพื่อนมาเนี่ยพ่อเต้จะฝากนาฬิกาไว้กับพ่อละ พ่อบอกว่ามันกันน้ำแล้วนะลูกอ๋อถอดมาเดี๋ยวพ่อเก็บไว้ให้ค่ะ นี่พ่อตันระวังลื่นนะลูก นี่นี่นี่เห็นไหมนี่ระวังลื่นระวังลื่นขึ้นมาลูกขึ้นมากันขึ้นมากัน เดี๋ยวลื่นนะลูกขึ้นมากันเร็วนี่ขึ้นมาก่อนนะลูก <laughs> พ่อตัน ขึ้นมาแล้ว นี่นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว นี่ แอบมองอยู่แอบมองอยู่ไปยังไงดีไปยังไงดีพอเตอร์ นี่พอเตอร์ก็เตะน้ำใส่น้องละพอเตอร์นะ สนุกสนานกันใหญ่เลยนะสอง หนุ่มเนี่ยเขาจะขึ้นข้างบนละน้องก็ตามไปละ น้องก็ตามไปครับเอาน้องวิ่งละเอา น้องเร็วใช้ความเร็วแล้วเอาพี่ก็เรียกละ ไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว พอวิ่งตามเลยพอวิ่งตามเลยเดี๋ยวกลัวลื่นเดี๋ยวกลัวลื่น พอวิ่งตามไปเลยอ๋อพอวิ่งตามไปเลยพ่อจับไปละ จับไปละชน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  ชนละชนละชน เอาละขึ้นไปข้างบนละขึ้นไปข้างบน พอเตอร์ชอบตรงนี้ พอเตอร์พาน้องมาตรงนี้อีกแล้ว ตรงน้ำไหลอีกแล้ว นี่ มาละนี่ มาดูพ่อกันบ้าง พ่ออยากถ่ายรูปบ้างอยากเซลฟี่บ้างละ นี่พ่อสาวเซลฟี่กับลูกหน่อย น้องลูกหันมาตั้นหันมาหันมาถ่ายรูปกับพ่อหน่อยตั้นเร็ว ตั้นก็ไม่หันสักทีตั้นอยากไปอย่างเดียว ตั้นอยากลงไปอย่างเดียวเลย พ่อถ่ายหน่อยพ่อถ่ายหน่อยมาตั้นมา ตั้นอยากไปอย่างเดียวเลย นี่มาดูมุมนี้มาบ้าง โอ้โหมุมนี้พ่อเตอร์เข้ากล้องกับพ่อละ มุมนั่งใช่ไหมเดินเหนื่อยละมานั่งก่อนนั่งรออาหารสั่งอาหารไป ชั่วโมงหนึ่งอาหารยังไม่มาเลยหิวข้าวแล้ว หิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้วอ๋อ นี่ครับพ่อเตอร์มีสายเล็ก เล่นกัน สายเล็กเล่นกันนะ นี่เตอร์วิ่ง เตอร์ตั้นมาวิ่งแม่คอยดูอยู่ กลัวล้มให้แม่คอยดู ให้พ่อนั่งพักบ้างแม่นี่ ว่าเซลฟี่กับลูก เอาไปเตะน้ำใส่พี่อีกแล้วพ่อตั้นนะโอ้โหสนจริงๆจริงๆจะไปไหนอีกแล้ว ชวนนี้กันนี่ก็สองหนุ่มนี่จะไปไหนกันนี่นี่นี่ นี่พ่อตั้นชอบใจใหญ่เลยพ่อตั้น ชอบใหญ่เลยพ่อตั้น นี่เอาละเอาละ เอาละโอ้โหกระโดดกระโดดโอ้โห โหพี่นักวิ่งก็ถ่ายรูปอยู่ข้างหลังนะครับ นี่นี่นี่โอ้โหนี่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 กระโดดละ นี่เห็นไหม เขาเตอบอกว่าอะไรเขาได้เลยนะบอกว่าอะไรพอดูแลน้องด้วยอ้าว นี่ เห็นไหมพ่อก็ถ่ายมุมนี้นะ นี่แม่มันถ่าย นี่เขาจะไปขึ้นไปข้างบนนี่เขาเตอไปแล้วไปแล้วชอบไปที่เดิมอีกแล้วเขาเตอเนี่ย ไปแล้วไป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  อะไรอะไรล่ะ ไปแล้ว ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว นี่เห็นไหม นี่ นี่ โอ้ยมุมสระสวยมากครับ วิ่งลงมาละวิ่งลงมาละพอตเตอร์วิ่งลงมาละ เตะน้ำละ นี่นั่งละร้อนนั่งซะเลย จะมาดูพ่อกับน้องบ้างพ่อไปนั่งละ พ่อหาที่นั่งแล้วพ่อเหนื่อยหาที่นั่งกันละ พ่อบอกว่าแม่ดู พอดกับเพื่อนนะแม่พ่อไม่ไหวแล้วพ่อเหนื่อยแล้ววิ่งตาม พอดเหนื่อยละโอเค เราจะนั่งรออาหารนะครับนั่งรออาหารอาหารยังไม่มานะครับผม อาหารก็ยังไม่มานะครับมานั่งสองรอบตรงนี้ครับนั่งสองรอบแล้ว เนี่ย อาจารย์ไม่สนใจอาจารย์เล่นอย่างเดียวโอ้โหฮ้อน มีดอกไม้ด้วยครับ ดอกไม้เยอะแยะเลย แม่ไป ดูดอกไม้ไม่ชอบดอกไม้นะครับแม่นะ อยากดูดอกไม้นะครับผม นี่ท่านก็โดดโดดโดด